วันก็มีตัวจริงนะคะของเขาของนางเนี่ยโผล่ออกมานะคะโผล่มาเขาคนนี้ผู้หญิงที่แบบเป็น เอฟ ซี นางเนี่ยก็แบบตื่นกันแตกกระจายนะคะอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่ใช่ว่าเขากลัวนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้กลัวเขาแค่แบบเออมันก็แบบ ไม่มีความหวังแล้วไงในความสัมพันธ์นี้เขาว่าเขามีตัวจริงมีคนคุยแล้วเขาก็โอเคก็แยกย้ายไป ทำงานของเขากิจกรรมของเขาเขาก็ไปหาเป้าหมายใหม่เออนี่มันก็เรื่องเป็นเรื่องเบสิกนะคะที่จะเล่าให้ฟังบางทีมันถ้าฟังเป็นเรื่องขำขันมันก็ขำขันนะเออแต่ถ้าฟังเป็นเรื่องเฮ้ยมันก็คือเรื่องจริงเนี่ยอะ แต่บางคนมันยังอยากจะอยากจะแทงกั๊กอะคือมันมันหลงตัวเองหรือว่ามันแบบ หว่านเสน่ห์ไปเรื่อยนะทั้งที่ตัวเองก็มีตัวจริงอยู่แล้วก็ยังอยากจะหว่านเสน่ห์ไปเพื่อสร้าง สร้างความหวังให้กับคนอื่นอันนี้เป็นข้อที่นิสัยที่แย่มากนะคะบอกไว้เลยผู้ชายแบบนี้ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะ เออ สมัยนี้เป็นกันเยอะนะเป็นกันเยอะ ประเภทแบบมีตัวจริงอยู่แล้วมาทำเอ่ออ้ออ้อล้อนะคะมาทำอ้อล้อว่าแบบเฮ้ยไม่มีโสดนู่นคือมี สามสี่ บัญชีอะนะคะโสดบัญชีหนึ่งอีกสองบัญชีมันมันตั้ง status อะไม่ได้ตั้ง status โสดอย่างเงี้ยเออบางทีเราไปส่องแล้วเราก็เจอเราก็รู้ความจริงอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นก็จำไว้นะคะพวกนี้มันแบบปลาไหลใส่สเก็ต <laughs> นั่นแหละนะคะบางที บางทีความจริงอะนะมันก็ช่วงแรกมันก็อาจจะทำให้คุณโอ้รู้สึกรู้สึก fail รู้สึกไม่ดีแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็ชินค่ะคนแบบนี้มีเยอะนะคะในโลกปัจจุบันถ้าตราบใดที่คุณเขายังไม่ได้เดินแบบ walk out มาจีบคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากในความสัมพันธ์ที่ว่ามันจะเป็นไปได้ในทิศทางที่คุณจะไว้ใจเขาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วยิ่งแบบถ้าคุณไปดีลกับคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะหรืออาจจะอยู่ห่างไกลเนี่ยค่อนข้างที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจกันได้ยากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องต้องอาศัยระยะเวลาพิสูจน์การกระทำการ take action นะคะสำคัญเลย การ เวลากับการ take action สำคัญในความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์การ take action สำคัญ อืม ออกนอกเรื่องไปผู้ชายที่อายุมากกว่าก็คือจะมีข้อเสียก็คือขี้หึงขี้หวงนะคะแล้วเขาอาจจะมี เอ่อ power ในการที่แบบว่า ควบคุม อาจจะชอบควบคุม control ถ้าคุณบังเอิญไปเจอคนที่มีลักษณะแบบว่าเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่เป็นผู้ใหญ่หรือโตกว่าคุณนะมีศักยภาพสูงเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ควบคุมความสัมพันธ์แล้วมันจะทำให้คุณอึดอัดนี่คือข้อเสียของผู้ใหญ่ นะคะเอ่อสองข้อขี้หึงขี้หวงมากแล้วก็สองอาจจะไม่อยากให้คุณทำอะไรเลยนะคะไม่ห้ามอันนี้ก็ห้ามอันนั้นก็ห้าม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 ไปหมดเลยห้ามจนอ้าวตายแล้วไม่ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอันนี้ก็ด้วยนะคะหลายคนก็เลยไม่ชอบความสัมพันธ์ แบบนี้นะคะ หรือบางบางคนก็บอกว่าอะถ้าเกิดดูแลฉันดีฉันก็ทนนะบางคนก็เลือกแบบนั้นอ่ะแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ใครจะเลือก แต่บางครั้งเนี่ยแม่ควบคุมความสัมพันธ์ก็ด้วยนะคะ ดูแลก็ไม่ได้เรื่องด้วยนะคะ ให้เราดูแลตัวเองด้วยนะคะ เออเหมือนมีก็เหมือนไม่มีแฟนอย่างเงี้ยอ้าวอันนี้ยิ่งเทกันง่ายเลยนะคะ ตัดสินใจง่ายเลยนะคะคุณก็ตัดสินใจไปเลยนะ อย่าไปเลือกมัน <laughs> เพราะว่ามันก็ ประเด็นหลักคือต้องดูแลเราดี แต่ดูแลเราไม่ดีแล้วอ่ะ อืมนะไม่ได้ไป take care แต่ตัวเองแต่ไม่ได้ take care เรา แต่ก็จะมีอารมณ์มาหึงหวงเราอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยให้อะไร ไม่ให้ไม่ให้ความปกป้องคุ้มครองดูแลอะไรคุณเลย แล้วก็ไม่ได้ support อะไรคุณเลยนะคะแม้กระทั่งสภาพจิตใจ แต่ยังมี ยังเสนอหน้ามาหึงหวงคุณ อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้คุณก็ต้องเลือกเลย เอามาก็บั่นทอนชีวิตจิตนะคะ เหมือนกับคุณเหมือนคุณไปไหนแล้วมันมีอะไรเหน็บเอวไปด้วยอะนะพูดแบบภาษาบ้านๆก็คือแบบว่าเฮ้ยไม่ได้มาช่วยอะไรคุณ แต่ก็เป็นภาระให้คุณด้วย อันนี้ก็ต้องพิจารณากัน ข้อดีของผู้ใหญ่ก็คือเขามีความคิด คุณสามารถปรึกษาเขาได้ในเรื่องบางคนนะ ผู้ใหญ่บางคนนะ เพราะบางครั้งผู้ใหญ่บางคุณจะไปเจอผู้ใหญ่บางคนที่แบบแม่งนิสัยเด็ก ก็ปรึกษาไม่ได้เหมือนกัน ดีไม่ดีมาขอคำปรึกษาคุณอีก เออ ประเภทนี้ก็มี เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองก็มีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เด็ดขาด เป็นคนที่อาจจะกระล่อนฉลาดแกล้งโง่ อ่า พวกนี้คุณเคยเจอหรือยัง พวกผู้ใหญ่ที่แกล้งโง่นะคะ แกล้งโง่ว่าเอ้ย อันนี้โอ้ไม่รู้จริงๆนู่นนั่นนี่แต่เวลาคุณด่าขึ้นมาหรือว่าคุณไปบอกมันว่าทำไมมึงไม่ทำอย่างนี้ว่าอะไรเงี้ย มันก็แบบแกล้งโง่ตีเนียนนะ เออ ทะเลาะกับคุณไปก็ตีเนียน แต่ก็ไม่พูดคำว่าขอโทษนะ อืม แต่ก็กลับมาแบบเนียนๆ อ่ะ พวกนี้ก็มี พวกนี้ก็ฉลาด ความสัมพันธ์ เออ อันนี้ก็ต้องระวัง ก็มีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ได้บอกว่าเด็กหรือผู้ใหญ่จะดีกว่ากัน มันอยู่ที่ว่าคุณอยู่กับใครอ่ะ แล้วเขาทำให้ชีวิตคุณเจริญเนาะ ไม่เป็นตัวถ่วง แล้วก็ไม่สร้างปัญหา ดูแลเราดีนะคะ เข้าอกเข้าใจรับข้อดีข้อเสียของกันและกันได้ แค่นั้นจบ แล้วก็เข้ากันได้ แล้วก็ ไม่มี ไม่มีพื้นที่ของแกของฉัน มันต้องมีพื้นที่ของเรา ถ้าจะเป็นแฟนกันที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังคุณยังมีคำถามในความสัมพันธ์ตลอดเวลา นั้นแสดงว่ายังไม่ใช่ คนคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร นะคะ อืม ก็ต้องปล่อยเขาไป อย่าไปคาดหวังว่า ว่าเขาจะรักเรา มากกว่าตัวที่ตัวเรานะคะจำไว้ทำไมผู้หญิงกับผู้ชายสมัยนี้บางคนบางท่านเขาได้รักตัวเองมากแล้วเขาก็เขาไม่มีเขาไม่มีเวลาที่จะไปให้ใครแล้วตอนนี้นะคะเพราะว่าเขารักตัวเองมากกว่านั่นก็บ่งบอกว่า เขารู้คุณค่าของตัวเองแล้วนะคะ ความรักมันอาจจะมาเลทนะคะบางครั้งมันมาในวันที่เราร้องขอในวันที่เราอยากได้อยากได้นะคะย้อนไปนะคะเมื่อสิบปีที่แล้ว <laughs> สิบปีที่แล้วของโค้ชเดี๋ยวตอนนี้โค้ชอายุเท่าไหร่วะอืม เมื่อตอนที่เราอายุสามสิบ นะสามสิบ เรายังพอพอได้อยู่เนาะ อ่าแต่พอเริ่มสามห้านะคะเราเริ่มไม่อยากมีความรักแล้วนะคะเพราะรู้สึกว่า อ่ามันมันก็ยังมันก็ยังเจออยู่นะมันก็ยังเจอความรักได้อยู่แต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเริ่มหมดไฟในความรักลงใช่ไหมเออลองไปเช็คตัวเองดูนะคะคุณหมดไฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่ในเรื่องความรักนะบางคนเขาก็บอกแล้วเด็กสมัยนี้เขามีความรักกันเร็วนะเขามีตั้งแต่มัธยม พอเขามีตั้งแต่มัธยมปุ๊บเนี่ยเขาก็ วางแผนกันเลยบางทีจบม หกอ่ะมั่นหมาย พ่อแม่แบบรู้จักกันอาจัดแต่งกันซะงั้นนะคะพอมหาลัยนี่แหม นี่แหละคู่ผัวตัวเมียเลยนะคะเออ เพราะนั้นกำลังจะบอกว่าเนี่ยมันมันรวดเร็วมันเปลี่ยนแปลงนะยุคสมัยนี้เด็กมีแฟนกันเร็วมีสามีกันไว มีภรรยากันไว เขาจะไม่ดูใจกันนานนะคะอันนี้เป็นคอนเซปต์รูปแบบใหม่ซึ่งไม่เหมือนไม่เหมือนเรื่องเมื่อกี้ที่โค้ชพูดมาแต่โค้ชพูดนะคือคนรุ่นเก่า นะคนรุ่นเก่าที่ยังมี ข้อแม้มีเงื่อนไขในความสัมพันธ์มีการรักอิสระแก่แล้วก็ยังรักอิสระอยู่ยังหวงพื้นที่ส่วนตัว ยังอยากจะมีโอ้ยทำเป็นแบบไม่เล่นโซเชียลปิดหูปิดตานะอืม ไม่ได้ดูว่าชาวบ้านเขาทำอะไรกันอยู่ นะทำเป็นแบบโอ้ยฉันขอเวลามีปัญหาก็หนีไปปลีกวิเวกอยู่คนเดียวนะคะโอ้ไม่ติดต่อกับโลกภายนอกอะไรจริงๆก็ไม่ใช่ข้อผิดหรอกมันก็แค่เขาเป็นคนที่เขาเป็นคนแบบนี้นะคะเพียงเราก็เราก็ต้องดูว่าพื้นฐานครอบครัวเขาเป็นมาอย่างไงนั่นแหละเราก็ต้อง ต้องไล่เรียงกันไปอย่างนั้นเลยล่ะถ้าคุณเพราะว่าคนรุ่นรุ่นเราเนี่ยยุคเก้าสิบหรือว่ายุค สี่สิบอัพไปแล้วห้าสิบอัพไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะบุคลิกไม่ยากดูไม่ยากนะคะแต่เหตุผลของเขาเนี่ยมันอาจจะเยอะนะคะดีเทลในชีวิตเขาอาจจะเยอะนะพอเราพอเราอ๋อ เรารู้สึกว่าไปดิวด้วยแล้วมันยากแล้วมันปวดหัวนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยหันไปคบเด็กกันแต่ข้อเด็กข้อเสียก็คือเขาไม่มั่นคงนะคะเขาไม่มั่นคง วันนี้เขาก็เออบางทีวันนี้เขาก็แบบรักเรามากมากอ่ะวันพรุ่งนี้มันไปกับคนอื่นละอย่างเงี้ยนะคะมันไม่มีความมั่นคงในจิตใจ นะคะมันมีแต่ความสดใสมันมีแต่ความน่ารักแต่มันไม่มั่นคง พูดถึงมั่นคงทางใจนะ เออ นั่นแหละนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ อ่า วันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากกันของ Coach aom ในเรื่องความรักเนาะ ตั้งหัวข้อว่าอะไร topic ก็ประมาณว่า topic ก็ประมาณว่า ผู้ชายอายุน้อยกับผู้ชายอายุมากต่างกัน ยังไงนะคะ ก็แล้วแต่คุณจะเลือกเนาะ ผู้ชายอายุมากอายุน้อย นะต่างกัน ยังไง โค้ชนะ